BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter All New นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุด projector Bi-LED Laser Phoenix Pro Max 78 วัตต์ พร้อมวงแหวน 7D นะคะ Devil Eye สีน้ำเงิน Daylight Audi Style และหลอด LED ที่ตัดหมอกค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ Daylight เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟต่ำค่ะ เปิดไฟต่ำตัว Devil Eye ตัดระบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ แสงตอนกลางวันนะคะ ไฟสูงค่ะ ตัวนี้ไฟสูงจะเป็น spot laser นะคะ เดี๋ยวเราชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านนะคะ มีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ขอทางค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆ เนียนแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ